ครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับที่ผมไปประปามาที่หนองตรุดและบางรักนี่ก็เพื่อ ให้โจทย์ประปาไป ว่าถ้าน้ำท่วมเหมือนเมษากับพฤศจิกาที่ผ่านมา ต้องมี ประปาต้องใช้ได้น้ำประปาต้องไหล น้ำท่วมพวกเราคุ้นแต่ตามน้ำท่วมพอรับได้แต่ตามน้ำประปาไม่ไหล ชักฝืดเคืองชักอึดอัด ก็ไปดูนะครับน้ำประปาหนองตรุดเนี่ย โรงประปาหนองตรุดเนี่ย ส่งน้ำมาเลี้ยงอำเภอเมืองที่กันตังที่บางรักเนี่ยน้ำไปเลี้ยงอำเภอกันตัง นะครับ ที่หนองตรุดนี่ก็ไปดูครับเราได้แก้ไขปัญหาเรื่องระยะยาวคือขอสตางค์มายี่สิบล้านเพื่อสร้างผนังกัน ไม่เข้าเครื่องสูบน้ำโรงสูบน้ำ ครับเรื่องที่หนึ่งแต่ปรากฏว่าอยู่ระหว่างการจัดซื้อจัดจ้าง ต้องถูกต้องระเบียบราชการครับอันนี้ผมก็ไปขอทางประปาส่วนกลางมา เรื่องที่สองคือ ปรับปรุงระบบ ปั่นไฟให้มีมอเตอร์ปั่นไฟได้หมายความว่าน้ำท่วมที่ผ่านมาไฟฟ้าไม่ส่งไฟฟ้ามาให้กับประปา ไฟฟ้าภาคส่งมาไม่ได้เพราะน้ำท่วมก็เลยผลิตน้ำไม่ได้คราวนี้เขามี มอเตอร์ปั่นไฟเอง หมายว่าถ้าเกิดท่วมเขาจะปั่นไฟผลิตน้ำประปาเอง จุดที่สามก็คือ ไปทำท่อ สูบน้ำ จาก ตัวแม่น้ำตรังเลยขึ้นมาอีกทางหนึ่งเลยคือถ้าเกิดหนึ่งกับสองไม่สำเร็จเขาจะทอดจากตัวนี้มาดูดน้ำมา ผลิตน้ำประปาได้เลยนะครับอันนี้ที่หนองตรุด ครับก็สื่อมวลชนก็ไปก็ถ่ายทำภาพมานะครับก็ดูกระบวนการ สารส้มเป็นยังไงน้ำประปาเป็นไงโอ้เห็นชัดเลยครับว่าดูดมายังขุ่นอยู่พอเข้ากระบวนการแล้วน้ำจะใสเลยนะครับที่หนองตรุดและที่หนองตรุดนี่ยังมีเสน่ห์อย่างนึงขอขอบคุณทางประปาด้วยหมู่หนึ่งหนองตรุดถ้าน้ำท่วมอพยพมาอยู่ในลานถนนของประปาเขาก็เตรียมเต็นท์เตรียมอะไรไว้นะครับมีห้องน้ำพร้อมอันนี้เป็นจุดอพยพจุดหนึ่ง ครับที่ไปเนี่ยทีมอำเภอเมืองกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไปด้วยเพราะผมไปซักซ้อมว่า ถ้าน้ำท่วมเหมือนเมษาพฤศจิกาเนี่ยการเคลื่อนประชากรไปอยู่ที่ไหนต้องทำทันที ไม่มีการลังเลว่าจะไปที่ไหนให้เตรียมเต็นท์เตรียมข้าวสารแห้งเตรียมกระสอบเตรียมทรายเตรียมหยูกยา เตรียมอาหารสี่สิบแปดชั่วโมงสองวันให้พร้อม หมายความว่าเราแจ้ง รายการระบุ checklist ไปนะครับตอนนี้เราระบุ checklist ไปทุกคนรู้ว่าจะเข้าจุดไหนอย่างไรอันนี้ที่หนองตรุดต่อมาที่บางรักที่บางรักนี่ก็น้ำท่วมเยอะเห็นไหมครับถ้าเห็นน้ำท่วมถึงถึงคอเลยนะครับที่นี่เราก็มีเครื่องสูบน้ำสำรองฉุกเฉินเตรียมไว้แล้วครับ เตรียมไว้แล้วกำลังรอวันวอเวลานอตรงไหนจะสูบอย่างไรนะครับแล้วก็เตรียมยกระดับการผลิตมอเตอร์ ปั่นไฟเนี่ยยกจากข้างล่างที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยขึ้นมาครับเพื่อให้ผลิตน้ำได้แต่ตอนนี้ยังยกไม่ได้เพราะว่าน้ำยังไม่ท่วมจะท่วมปั๊บเขาจะยกก่อนที่น้ำจะมาถึง อันนี้ทางผู้จัดการประปาท่านผู้จัดการทางหาดใหญ่มาดูด้วยนะครับและทางผู้จัดการประปาของเราและหัวหน้าประปาสองแห่งนั้นท่านท่านมีทักษะแล้ว ท่านรู้ทางหนีทีไล่แล้วระดับน้ำอย่างนี้เป็นอย่างนี้ เอาเป็นว่าถ้าน้ำตกหนัก ไม่ลืมหูลืมตาสองวัน น้ำจากแม่น้ำตรังมาจากทุ่งสงลงมาห้วยยอดถ้าห้วยยอดเริ่มมาไหลปั๊บทางนี้ดำเนินการเตรียมการดำแผนที่วางไว้ได้ ครับ แล้วก็เมื่อนายโยมาสมทบที่บางรักน้ำในปริมาณน้ำตรังก็จะมากขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ ที่ไปตรวจเยี่ยมเนี่ยไปดูความพร้อม ไปดูการซักซ้อมของประปา น้ำท่วม ประปาต้อง ไม่หยุดจำหน่ายน้ำต้อง มีน้ำให้ชาวบ้านนะครับที่กระเสก็ไปดูการ เตรียมการเกี่ยวกับขุดลอกคลองแล้วก็ดูจุดที่จะ มีความเสี่ยงนะครับน้ำเดี๋ยวนี้ฝนตกทางทะเลเยอะนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาสิเกาเนี่ยตกและท่วมเร็ว ตอนนี้เราแก้ไปจุดหนึ่งที่คลองสองแพรกดังที่ผมกราบเรียนท่านนะครับ ทางหลวงได้ไปขุดลอกละที่ใต้สะพานสองแพรกอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลไม้ฝาดนะครับ ผมก็ไปดูมาแล้วก็คิดว่าถ้าตกหนักตรงถนนที่ท่วมช่วงสามร้อยเมตรนั้นจะไม่กระทบกับเส้นทางจากตรังสิเกาสิเกาตรังแล้วนะครับครับและทางอบต.ก็จะไปขุดลอกคลองต่อไปยัง น้ำตกอ่างทองด้วยนะครับอันนี้ก็ก็เรียนท่าน แล้วก็เรือที่มอบให้ก็ไปมอบ เรือเป็นเรือของป้องกันสาธารณภัยเรามีอยู่สิบแปดลำนะครับ ทางป้องกันภูเก็ตส่งมาให้เราก็ไม่รอละส่งให้จุดที่มีความเสี่ยงก่อนจะได้ไม่เสียเวลานะครับเรือท้องแบนอันนี้ของป้องกันสาธารณภัยก็มอบให้ไปเมื่อบ่ายวันศุกร์นะครับอันนี้เป็นเรื่องน้ำท่วมท่านท่านผู้ชมท่านฟังครับผมอยากให้ดูตัวเลขน้ำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมยกตัวอย่างอย่างวันพฤหัส วันที่หกตุลาเนี่ย ฝนตกวันที่ห้าเนี่ยตกเยอะตกหนักนะครับที่อุตุนิยมวิทยาตรังเนี่ย ยี่สิบห้าจุดเก้า ที่โครงการชลประทาน ยี่สิบเจ็ด ใกล้เคียงกันนะครับตรงนี้อยู่ในเมืองที่ประตูระบายน้ำกาลาเส สี่สิบสองจุดเก้า ที่ท่างิ้ว ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ที่นาท่าม โครงการนาท่าม ยี่สิบสี่จุดแปด ที่คลองนาน้อยอำเภอนายง สิบจุดห้า ที่ปะเหลียน ยี่สิบเจ็ดจุดสาม เอาเฉลี่ยประมาณ สามสิบ นะครับรวมสองวันจะเป็นจาก สี่สิบสาม สี่สิบสอง ห้าสิบแปด อย่างนี้จะเห็นได้ว่า ไม่ถึงร้อย ถ้าสองวันถึงร้อยเมื่อไหร่อนุมานได้ว่าจะมีน้ำเจิ่งท่วมขังเร็วหรือช้าแล้วแต่น้ำหนักของน้ำที่ตกมาอ่านะครับผมได้ให้ทฤษฎีแก่พี่น้องว่าหกชั่วโมงติดกันสองวันไปแน่ หนักนะครับหกชั่วโมงติดกันสองวันไปแน่เพราะฉะนั้นตอนนี้ของเราเนี่ยวันพฤหัสไม่ตกเนี่ยนะครับท่านก็จะดูว่า หรือตกบางแห่งเนี่ย น้ำก็มีการระบายแล้วครับผมตะเวนดูระดับน้ำทั้งหมดนี้ก็ก็ยังพอรับได้วันนี้มาถึงสัปดาห์แรกก็ ยังยังยังพอผ่านไปนะครับแต่เราไม่วางใจครับเราต้องติดตามสถานการณ์อากาศตลอดเวลาผมก็ดูตัวเลขอุตุนิยมวิทยาดูเลขน้ำจากชลประทานเขาตลอดครับ ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียนท่านนะครับเป็นเรื่องที่เป็นห่วงเสียความรู้สึกเสียบรรยากาศต่างๆนะครับ ดีที่บรรยากาศที่จบไป ถือศีลกินผัก โอ้จัดได้ยิ่งใหญ่นะครับเทศบาลนครผมก็ไปร่วมแบกเกลกันมาเนี่ย หามเกลกันมาประเพณีที่อยู่กองเอียนะครับที่หมื่นรามยิ่งใหญ่นะครับประกวดนางงามเจ้าแม่กวนอิมก็แหมสนุกนะครับผู้คนก็มากันเยอะ ผมเห็นพี่น้องเราศรัทธาเรื่องนี้มากเลยผู้หญิงสตรีเด็กครับท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับประเพณีที่จารีตมาหนึ่งร้อยห้าสิบปี ถือศีลกินผักปีนี้ประมาณว่ามีนักท่องเที่ยวมาตรัง สองหมื่น คนนะครับ ผมไปเจอที่สนามบินไปเจอสายรถไฟมีคนแต่งชุดขาวขึ้นเครื่องบินหลายคนครับ รายได้ประมาณสามสิบล้านครับสามสิบล้านโรงแรมเราก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับในช่วง สองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับตอนนี้การประชุมสัมมนาแผ่วลง ก่อนสิ้นปีก็ประมาณโอ้ยเดือนกันยาสิงหานี่ประชุมสัมมนาเยอะมากนะครับ ผมเชิญประชุมกรุงเทพก็ไปเฉพาะวันจันทร์เท่านั้นเองไปสัมมนาของ ของสำนักงานพนักงานข้าราชการพลเรือนเพราะท่านนายกเป็นประธานเปิดก็ได้ความรู้ได้อะไรหลายอย่างมามาถ่ายทอดนะครับท่านครับเรื่องถือศีลกินผักนี่ ทางท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านตรีโทษนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีท่องเที่ยวกีฬาท่านชุมพลศิลปอาชามาเป็นประธาน ท่านก็ สนับสนุนนะครับแล้วก็เห็นว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ภูเก็ตหาดใหญ่นะครับของตรังก็มีชื่อแล้วก็พี่น้องก็มีความคึกคักเรื่องดำเนินการตามจารีตนี้ครับ ถัดจากเรื่องกิจกรรมนี้ไปเดี๋ยวกลางเดือนตุลาคมจะมี ลากพระนะครับลากเรือพระของอบจ สิบสามถึงสิบเจ็ด และ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ จังหวัดร่วมกับ มูลนิธิจักรวาลจะจัดรักเพื่อรักสู่สันติภาพครับเป็นกิจกรรมที่นำสามศาสนามาอภิปรายเรื่องรักสู่สันติภาพที่วิไลพยาบาลมีการขายของโอท็อป สินค้าปลอดอินทรีย์นะครับอันนี้ไม่มีการจัดเก็บรายได้ขอเชิญพี่น้องนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เป็นหยุดสามวันและเป็นวันปิยมหาราชด้วยรักเพื่อรักรักสาบันรักแบบชาวเลไปดูพี่น้องชาวเลชาวประมงพื้นบ้านเขารักกันยังไงนะครับครับอันนี้เป็นเป็นผมเรียนฝากไว้กิจกรรมในตุลาคมถัดจากนั้นยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดไปถึงปลายเดือน กีฬานครตรังเกมกีฬาของท้องถิ่นสิบสี่จังหวัดภาคใต้เทศบาลนครเป็นเจ้าภาพนี่ขนาดเราเป็นต้นปีงบประมาณนะครับกิจกรรมเรายังมีต่อเนื่องนะครับเอาละครับอันนี้ก็เรียนท่านท่านครับ ถ้าผมจะไม่เรียนตรงนี้ก็จะเป็นบันทึกเป็น ข้อมูลไว้วันอาทิตย์ที่สองตุลาคมช่วงบ่ายโมงผมต้องไปร่วมพระราชทานเพลิงศพ พันจ่าอากาศเอกจรัสศรีสุดนะครับเป็นฐานเรือที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่นราธิวาสนะครับท่านประเทศตั้งแต่วันที่ สิบสี่ แล้วมาเสียชีวิตอีกสัปดาห์หนึ่งที่ผ่านมานะครับ ทางกองพลนาวิกโยธินทางรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินมาเป็นเจ้าภาพแล้วมาเป็นประธานพระราชทานเพลิงศพผมก็ไปร่วมอย่างสมเกียรตินะครับอันนี้ก็เป็นพี่น้องชาวตรังผมมานี่ผมไปร่วมเกียรติทหารที่เสียนี่ห้าครั้งนะครับ รับพวงมาราพระราชทานไปวางหน้าหีบศพห้าครั้งนะครับก็ต้องเสียใจกับครอบครัวนะครับครับอันนี้ก็เรียนท่านไว้ ท่านครับสัปดาห์ที่แล้วมีลูกเสือกำนัน กำนันไปอบรมลูกเสือที่ค่ายเฉลิมพระเกียรติ อำเภอห้วยยอดก็ดีมากเลยครับ ผมอยากจะมีปีนี้เรามีร้อยปีลูกเสือไทยเดือนสิงหาเดือน กรกฎาคมจัดลูกเสือสิ่งแวดล้อมที่ สวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่าย กันยายน ต่อตุลาคมจัด ลูกเสือกำนัน ใจผมจะจัดลูกเสือเกษตรหรือลูกเสือยางพารา ครับครับให้คู่กัน ยางพาราอีกแล้วครับใส่พลังกับยางพารานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องสำคัญ นะครับวันจันทร์ที่ผมไปประชุมที่กรุงเทพนี่ก็เรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการครับมีการประกวดการมีส่วนร่วมเราได้รับรางวัลชมเชยการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะครับปีหน้าเดี๋ยวผมจะทำให้ดีกว่านี้อีกจะเข้าประกวดในรางวัลที่เราชี้เป้าเลยนะครับ อันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับการบริหารที่สำคัญคือการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วม และไม่ใช่ราชการไปเป็นสนับสนุน โดยตรงนะครับให้พี่น้องระเบิดจากข้างในเข้ามา คำของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับคือพี่น้องคิดกันเองกลุ่มประมงเลเสบ้านที่น้ำราบเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ครับเขาทำกันเองเขารวมกันสองอำเภอสามตำบลสี่หมู่บ้านสอง สาม สี่เข้มแข็งมากครับและวันจันทร์ที่สิบผมจะไปที่ปากคลองหมู่เก้าตำบลบ่อหินบ้านมั่นคงผมเติมเป็นบ้านมั่นคงยั่งยืนทางสถาบันองค์กรพัฒนาชุมชนจะมาจัดที่ให้นะครับและอบต.บ่อหินเป็นเจ้าภาพแล้วก็จะร่วมกัน สร้างบ้าน ยี่สิบแปด ครอบครัว อันนี้เป็นการแก้ปัญหาความยากจนด้วยนะครับ ท่านครับเมื่อวันพฤหัสผมประชุมเรื่องคณะกรรมการบูรณาการแก้ปัญหาความยากจน เราสำรวจแล้วพี่น้องมีรายได้ต่ำกว่าชปท สองพัน สองหมื่นสามพัน บาทนี่หนึ่งร้อยหกสิบครัวเรือนในหกอำเภอสิบหกตำบลหกสิบหมู่บ้านหนึ่งร้อยหกสิบครอบครัวเดี๋ยวเราเราจะไปเคาะประตูบ้านจะไปสำรวจห้าทองท่านทุก ไปสำรวจทักษะทุนหรือทรัพยากรนะครับแล้วก็จะไปดูทางออกของท่านทัศนะของท่านเป็นยังไงเราจะทำเป็นแบบหมอเป็นเยียวยาของท่านที่บ้านมีระเบียนคนไข้นะครับนี่ผมประชุมไปแล้วเดี๋ยวพัฒนาชุมชนจะเป็นเจ้าภาพร่วมกับทีมการปกครองครับทำงานบูรณาการกันครับอันนี้ก็เรียนท่านว่าเป็นกิจกรรมที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนกับกระทรวงมหาดไทยเราให้ความสำคัญนะครับ ท่านผู้ชมทุกฟังครับในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของต้นปีงบประมาณงบประมาณยังไม่มา แต่เขาจะส่งเงินที่เขาสะสมไว้เนี่ยเอาให้ราชการใช้อยู่กิจกรรมของบ้านเมืองเราคงจะน้อยลงครับงบประมาณแผ่นดินยังไม่ผ่านครับรัฐบาลใช้เวลาเยียวยากับปัญหาอุทกภัยหนักมากนะครับหนึ่งในสามของประเทศน้ำท่วม และยังมี หนึ่งในสามของน้ำประเทศน้ำท่วม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ในหลายจังหวัดอยู่ พายุก็จะมาอีกนะครับเราจะต้องเตรียมพร้อมครับวันนี้เราเน้นหนักเรื่องนี้ สำหรับกิจกรรมอื่นๆครับท่านลอยกระทงก็จะมาอีกนะครับพี่น้องต้องดูให้ดีอุบัติภัยอุบัติเหตุยังจำเป็นซีโร่ ศูนย์ การ ทางตำรวจโฆษณาไว้ Accident ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมรักษาความสงบผมให้ผู้กำกับนายโยงผู้กำกับเมืองมาชี้แจงโอ้ดีมากทางนายโยงทำดีมากเลยนะครับเรื่องการมาตรการความปลอดภัยบนท้องถนนเราค่อยๆเห็นครับตอนนี้เราพยายามทำงานเชิงรุกร่วมกันทุกฝ่ายนะครับร่วมกันทุกฝ่ายวันนี้เวลาหมดแล้วครับแป๊บเดียวครับ ผู้ว่ามาแล้วต้นเดือนตุลาคม เราจะก้าวไปสู่ทางยานในสามปีข้างหน้านะครับปรับความคิดปรับทัศนคติมุ่งสู่การแก้ปัญหาองค์รวมพร้อมๆกันครับเราจะไปสู่ตรังทยานร่วมกันวันนี้ผมไมตรีสุทธิกัญญาตรังขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ